สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนกลับมาพบกับรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องที่สองค่ะ การพูดแสดงความรู้ ความคิดเห็น และความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดูค่ะ นักเรียนไปฟังหรือดูจากรายการต่างๆ อาจจะเป็นรายการทีวีโทรทัศน์จากอ่านหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาแล้วเราก็มาแสดง ความรู้สึก ความคิดเห็นนะคะ การพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นเนี่ยและความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องที่เราไปฟังและดู ผู้พูดต้องมีความรู้ในเรื่องที่จะพูด และสามารถแสดงความคิดเห็นได้เป็นอย่างดี ต้องมีเหตุผล สามารถยกตัวอย่างมาประกอบเพื่อให้เห็นว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะคะ ไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวมาเกี่ยวข้อง สิ่งสำคัญต้องพูดอย่างมีมารยาทค่ะ อันนี้ต่อไปเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเขาบอกปัจจุบันคนไทยบางคนมัก มักพูดคำที่ใช้ตัวรอเรือลอลิง และคำควบกล้ำไม่ชัดหรือไม่ถูกต้อง ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราจึงควรพูดภาษาไทยให้ถูกต้องชัดเจนอ่ะอันนี้มันเป็นเพียงความ คิดเห็นความรู้สึกที่เขาบอกมาอ่ะเราก็จะต้องมาแสดงความรู้สึกความคิดเห็น อย่างมีเหตุผลนะคะ สรุปความรู้ในเรื่องการพูดแสดงความรู้สึกความคิดเห็นเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องที่เราฟังและดูเราจะต้องพูดอย่างมีเหตุผลในเชิงสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรา ไปศึกษา จากการพูดหรือการเขียนแสดงความคิดเห็นจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในโทรทัศน์ทีวีหนังสือพิมพ์ให้เราสังเกตความคิดเห็นของเขาจากรายการต่างๆที่เราชื่นชอบนะคะแล้วเดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องนี้คุณครูก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ